ไปลงไปข้างล่างไหม
ลงข้างล่างแล้วจะเจออะไร
อืม อืม อืม
อะไร หมายถึงลงไปข้างล่างนี่จะเจออะไร
ก็เจอคนไง
ตัวนี้อะไร
อ่ะก็มีตัวอยู่ข้างบน ไป
อะไรครับเนี่ย
ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
ไปแล้วเขาไหม
รักครับผม
รักมากไหม
รักเล็กขโมยน้อย รักเล็กขโมยน้อย
ไหม พออยากตายเหรอ
เราเล่นเราเล่น รักมากๆครับ
มากแค่ไหน
มากเท่าเอ่อ
ตอบดีๆ
มากเท่าฟ้าเลย
ตอบไม่ดีมีน้ำตา
มากเท่าฟ้าเลย
ฟ้าคือใคร
ท้องฟ้า
จะให้รู้
ตัวเข้าใจอะไรยากวะเนี่ย มากเท่าท้องฟ้า
อย่าให้รู้
อย่าให้รู้อะไร
เดี๋ยวรู้เลย
เดี๋ยวรู้เลยอะไร
เดี๋ยวรู้เลยตัว
รู้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้
รู้อะไรเหรอ
เดี๋ยวรู้
รู้อะไรอ่ะ
อย่าเยอะครับน้อง
ไม่เยอะก็ได้ครับพี่
เดี๋ยวจะเจ็บตัว
อืม
ตัวแหละ <coughs> อ่ะ
ส้นตีนติดคอ
ให้เขาเอาส้นตีนหน้าอกให้ไหม
อืม มีตัวลงข้างล่างครับ
ไม่เป็นไรเขาลงข้างบน
ไอ้ตรง ฮะ
อุ้ยมันมีตรงนี้
เฮ้ยนั่นไงมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
แต่เขาไม่มีปืน
ไม่มีปืนเลย ฮ่าบ้านนี้ไม่มีปืนนะผม ชิบหายละ ฮ้ยเอาจริงดิ เฮ้ยตัวจริง
เขาได้พาร์ทมากกระบอกเดียวเขาจะไปใส่มันแล้ว
เขามีพกกระบอกเดียวเนี่ย ตัวระวัง มีหลายตี้ ให้เขากระบอกหนึ่ง อะไรก็ได้
มันยิงกันอยู่
ที่ไม่ใช่ปืนพก
โอ้เจ็บหนัก มาเอา เอ็ม พี ไฟว์ กับเขามา
อืมเกือบลงล่างละ เกือบจะห้าวแล้วแบบว่าเอามีดไปฟันอะไรเงี้ย
<laughs> เกิน
ป่ะ ได้เอ็มไฟอะ
แต่มันเจ็บมาก
ไฟไปแล้ว เราจะบุกข้าศึกด้วยทุกอย่างที่เรามี
กางเกงใน
What
ดาวหนึ่ง
สวย
เดี๋ยวผัวมัน
แม
สวย
่
นี่ โอ้โห
ร้องอะไร
ขนาดตาล่าก็ยังเป็นพันมา
วิ่งเกาะสี่
ซองกวางไปเอาเลย
เกราะสี่นะครับผม
ตัวเอากระสุนอันนั้นมาให้เขา
กระสุนอะไร
นี่ไง เอส เอ็ม โจ
เอ เอ็ม จี
<laughs>
เรานี่ก็ติดตลก จริงจับสามแล้วนะ
เขาไม่ชอบเหรอ
ชอบครับ
เขาแค่อารมณ์ดี อุ้ยตัว
อื ม เอา ไป ดาว หมด
อ๋อตัว
เปิดแล้วมันตั้งเวลาระเบิดตรงไหนอ่ะ
มันแค่ชักไอ้นั่นไว้อะ มันดึง
อ๋อเดี๋ยวนี้มันมันเปลี่ยนแล้วเหรอ
มันดึงสลักไว้ได้ ดึงสลักก่อนโยนน่ะ
อ๋อ โอเคโอเคเก็ตละ
เก็ตละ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  อุ้ยเป็นปืนพิษ เข้าใจยังไอ้หนุ่มน้อย ฮะ
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจที่พี่สอนไหมครับ
เข้าใจแล้วครับ
อืม อืม น่ารักจังเลย
อยู่แล้ว
แฟนใครไม่รู้ ยิ่งดูยิ่งน่ารัก พะนะ
ตัวมันมีศพแถวนี้เอามานี่นี่
เฮ้ย ตัวอย่าพึ่งดิ เดี๋ยวเขากำลังไป
เลือดมันร้อน ร้อนละอุแล้วครับ
ให้เขาจุดไฟเพิ่มให้ไหม จะได้แบบไฟลุกท่วมอะไรเงี้ย
อืม เออ
ส้มเกาะปองแปง ปะโลงปะโลงปะโลงโปงชึงโปะชึงชึงโปะชึงชึงชึงโปะ
มันหายไปไหนไม่รู้ละ
ใครจะไปอยู่ที่เดิม
ก็มันมีศพอยู่ตรงนี้มันน่าจะลงกันตรงนี้นะ
อ่ะ ขนาดตัวยังไม่อยู่ที่เดิมเลย
อยู่ไม่ได้ ข้างในมันอันตราย ไปเราลงไปข้างล่างไหม
ลงข้างล่างแล้วจะเจออะไร
อืม อืม อืม
อะไร หมายถึงลงไปข้างล่างนี่จะเจออะไร
ก็เจอคนไง
ตัวนี้อะไร
ก็ก็ก็เจอคนไง
ตัวฮือทำไม ทำไมไม่พูดมา
เอ้าก็ก็อืมเฉยๆ เอาแล้วเอาแล้วคิดอะไรหรือเปล่า
ตัวแหละ
คิดอะไรไม่ได้ไม่ร้ายหรือเปล่า
เขาจะไปคิดอะไร มีแต่ตัวแหละ
อันน่ะอันน่ะอันน่ะ อย่า
เนี่ย มีแต่ตัวเองทั้งนั้น
อะไร เพราะมีเอ่อกล่องมันตกลงอ่ะ
อุ๊ยเอลอบ
เข้าไปก่อนตึ๊ดตึ๊ดตื้อดื้อดื้อ ดื้อ ตื้อตื้อดื้อดื้อ ตื้อตื้อดื้อดื้อ ฮ่าฮ่า
เอา
ติดรถไปด้วย
ตัว
เดี๋ยวว่าฉันลงฝั่งนี้นะ
อุ๊ย ตัวเขาของ อุ๊ย
ขอห้ามเปลี่ยนปืนผิดละ เอ้าหมวยวอลเล่นละ
ไม่เห็นเหรอมันมีตัว
อุ้ยตัวข้างบน มีตัวอยู่ข้างบน
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อุ้ยเลโซน
อุ้ย
อุ้ยเลโซน
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> เออ <laughs>
Red zone ไอ้สัตว์เอ้ย กูกำลังจะบวกเลย
เอ้ยตัว
อะไร
<laughs> เออมันหลายครั้งแล้วนะที่เราโดนแบบนี้อ่ะ
วันนั้นก็วิ่งลงบันได red zone แม่งตกแม่นชิบหายเลย อืม
<laughs>